อ่าเมื่อเพื่อนๆนะครับใช้ไดร์เป่าผมนะครับเป่าจนทั่วแผ่นบอร์ดแล้วครับมันก็ ตัวแผ่นกริปเทปเนี่ยมันก็จะดูดติดแผ่นบอร์ดแผ่นเนื้อไม้เป็นที่เรียบร้อยครับคราวนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการตัดขอบทิ้ง
โอ้ยได้ว่ะ อย่างเท่
สายยกครับสายยก ไอ้ยา สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องรถโฟล์คสายชิว DIY วันนี้เราอยู่กับน้อง
รถโฟล์คสายชิวครับ
ครับผมนะฮะวันนี้ยังคงอยู่กันในช่วงนะครับกันอยู่ในช่องนี่เลยกีฬา Surfskate นะเป็นกีฬา in trend ที่กำลังนิยมในตอนนี้ช่วงนี้จะเป็นงาน DIY เกี่ยวกับแผ่นบอร์ดแผ่น Surfskate เยอะหน่อยนะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับตอนนี้ทุกคนเริ่มเล่นแล้วกระแสมาแรงแล้วแต่เล่นแล้วมันเสียมันชำรุดทำยังไงนะครับบางครั้งก็ต้องซ่อมเองเป็นนะครับซึ่งมีคลิปเก่าๆหลายๆคลิปเลยที่สอนเกี่ยวกับการโมการซ่อมนะครับการบำรุงนะครับแผ่นกระดาน Surfskate นะวันนี้ก็จะเป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับที่จะพามานี่เลยติด แผ่นกริปเทปนะฮะนะซึ่งตัวนี้เป็นบอร์ดไซส์สามสิบสองนะครับนะเป็นบอร์ดใหม่นะที่ทางลูกค้าสั่งเข้ามาก็เดี๋ยววันนี้ก็มาทำรีวิวนะครับเกี่ยวกับการติดกริปเทปไปเลยในตัวนะฮะ ครับผมขั้นตอนการติดมีไม่มากนะครับก็ ขอเพื่อนๆมีนี่เลยครับนะฮะก็จะเป็นตัวหนีบสองตัวนะครับเอาไว้หนีบด้านข้างกับ ไดร์ร้อนนะครับนะถ้าไม่มีไปขโมยของแฟนมาก่อนนี่นะไปขโมยของแฟนไปยืมแฟนมาก่อนนะไดร์เป่าผมไดร์ร้อนนะใช้ได้เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าว่าแปะยากง่ายอย่างไรแต่บอกเลยเพื่อนๆทำได้ไปเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับไป อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆนะถ้าเป็นบอร์ดเก่านะเพื่อนๆนี่ต้องเช็ดคราบกาวอันเก่าให้หมดนะฮะก็ใช้แอลกอฮอล์ก็ได้นะฮะฉีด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 ไปแล้วก็ ทำการเช็ดนะครับเพื่อขจัดคราบกาวเก่าคราบไขมันออกให้หมดนะฮะ อ่าเนี่ยครับอย่างอันนี้ผมเช็ดไปก่อนล่วงหน้าและก็สะอาดและพร้อมติดตั้งนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็นำกริปเทปนะฮะที่เราสั่งมาก็ วัดทาบก่อนจะสั่งนะครับแนะนำให้วัดหน้าฟ้างสุดของแผ่นบอร์ดเรานะครับนะฮะอย่างตัวนี้หน้าฟ้างสิบนิ้วนะครับผมก็สั่งกริปเทปฟ้างสิบเอ็ดนิ้วมาหรือ มากกว่าสักหน่อยก็ได้นะครับนะฮะกันพลาดนะ เสร็จแล้วเราก็ทาบวัดหัววัดท้าย ให้มันเหลือพื้นที่ไว้สักหน่อยนะครับนะ เมื่อเพื่อนๆวัดอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวหนีบมาหนีบด้านข้างซ้ายขวาอ่ะเดี๋ยวน้องโฟกช่วยช่วยช่วยกดตรงนี้หน่อย อ่าเดี๋ยวป้าจะกดให้ นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราก็กดซ้ายขวานะครับนะอ่ะเสร็จแล้วขั้นตอนนี้นะครับนะหัวบอร์ดเราเหลืออยู่ ก็เดี๋ยวเราลอกกริปเทปเลย ไม่ยากครับเพื่อนๆทำได้ นะครับ
กด
ตัวนี้เป็นกริปเทปรุ่นที่เจาะรูมาแล้วจากโรงงานนะเพื่อนๆพอจะสังเกตอยู่นะมันจะมีรูพุนๆตัวนี้ยิ่งติดตั้งง่ายเลยครับ
เป็นหนึ่ง
อ่า นี่
โอ้ป้าเขาเขาใช้แปะไปเลยเหรอ
นะครับ ครับผมนะฮะเมื่อเพื่อนๆแปะยึดหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อนๆก็แกะตัวหนีบเลย นะฮะแกะตัวหนีบเสร็จ เราก็
ดึงมาเลยนะ
ค่อยๆดึง ด้านล่างออกมา ตัวนี้ดึงมาเลยนะครับนะฮะเอามือไล่ๆมาอย่างนี้ทีละนิดทีละนิด นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีรูยังไงเดี๋ยวเราใช้ไดร์เป่าอีกทีหนึ่ง นะครับ อย่าลืมนะครับสำคัญที่สุดคือก่อนจะสั่งกริปเทปมาติดตั้ง อย่าลืมวัดแผ่นบอร์ดเรานะครับเพราะว่ากริปเทปมีหลายขนาด นะครับ สั่งมาเล็กไปนี่ก็เดี๋ยวติดแล้วเหลือไม่สวยอีก นะครับ อ่า อ่าปึ๊บมาถึงขั้นตอนนี้ก็ นี่เลยครับ
ใช้ไดร์เป่า
ใช้ไดร์เป่าอ่านะ เราไดร์ไล่เป่าไปเลยนะเพื่อนๆนะแล้วเดี๋ยวตัวกริปเทปเขาจะดูดลงไปกับเนื้อบอร์ดเราเอง
เขาไม่ตัด เขาไม่ตัดแล้ว เขาไม่ตัดอย่างนี้
เมื่อเพื่อนๆนะครับใช้ไดร์เป่าผมนะครับเป่าจนทั่วแผ่นบอร์ดแล้วนะครับมันก็ ตัวแผ่นกริปเทปเนี่ยมันก็จะดูดติดแผ่นบอร์ดแผ่นเนื้อไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการตัดขอบทิ้งเพื่อนๆอย่าใจร้อนนะเดี๋ยวมันจะตัดแล้วมันจะเข้าไปเนื้อไม้นะครับนะมันมีหลักการมีขั้นตอนการตัดครับผมไม่ยากนะครับให้เพื่อนๆนะครับหา sketch tool หรือนี่เลยครับไขควงนะครับเพื่อนๆมาขูดนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมยกไว้ให้ดูใกล้ๆนะครับนะฮะขูดอย่างนี้ อ่าขูดแล้วมันจะขึ้นเส้นนะครับจะขึ้นสัน อ่า นะขูดไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมไล่ขูดให้ทั่วก่อน
กริบ
อ่าเมื่อเพื่อนๆขูดเสร็จแล้วเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นรูปแผ่นกระดานบอร์ดเลยนะครับมันจะขึ้นปุ๊บอันนี้เราก็จะเจอเส้นเจอแนวที่เราจะตัดกันนะครับอุปกรณ์ในการตัดก็จะมีคัตเตอร์หรือ มีดเหลาดินสอบาทเดียวนะไม่ต้องไปซื้อไหนมากร้านเครื่องเขียนครับเมื่อถึงขั้นตอนการตัดนะครับเพื่อนๆก็ตัดเข้าไปหา ขอบก่อนนะครับนะฮะอย่างนี้แล้วเราก็ไล่ตามเส้นที่ นี่ไว้เลยนะครับอ่า เอ็นใบมีดนะครับ เอ็นใบมีดเข้าหาด้านในบอร์ดนะครับ แล้วก็ก็ไล่เลยนะฮะ มีดต้องคมสักหน่อยนะครับ ขั้นตอนนี้ ไล่ไปทีเดียวเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ใบมีดต้องใหม่นะครับ นะฮะ ขั้นตอนนี้ก็ ต้องใจเย็นนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นไม่สวย ก็แนะนำนะครับนะ ให้ดึงให้ตึงอย่างนี้นะฮะ แล้วเอ็นใบมีดเข้าในอย่างนี้ นะครับ เอ็นใบมีดเข้ามาด้านใน ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นไม่เบี้ยว แต่ก็ เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องเอากระดาษทรายมาเก็บชิ้นงานอยู่แล้วครับ ชั่วโมงนี้ทำงานคนเดียวก็จะอาจจะลำบากนิดนึง นะครับ เพราะว่าตัวแผ่นจะวิ่งไปวิ่งมาตลอด เหลือตรงไหนที่มันไม่เสมอกันก็ค่อยๆแต่งไปนะ ก็ตรงไหนที่มันมีเศษเว้าๆแหว่งๆนิดหน่อยก็เพื่อนๆก็ค่อยๆเอาใบมีดนะฮะค่อยๆไล่แล้วก็เศษกระดาษทรายที่เราตัดทิ้งเมื่อกี้อย่าไปทิ้งไหนนะครับพับครึ่งนะครับให้เพื่อนๆรูดเบาๆอย่างนี้นะฮะ นะเชื่อผมรูดรูดนะครับเพราะว่าตรงขอบมันเนี่ยถ้าเราไม่ลดไม่ลบมุมมันนะมันจะคมมากเวลาเพื่อนพลาดขาไปโดนเนี่ยเป็นแผลซิบเลยนะ นะครับเอากระดาษทรายเก่าเนี่ยมารูด นะครับ เอ็นมือนิดนึงฮะแล้วก็รูด นะครับ
กับอยู่การเป็นพ่อค้าเก่า
อ่าเสร็จแล้วแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เรียบเนียนนะครับประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วก็ นะครับให้เพื่อนๆนะครับนำไดร้อนนะครับนะไดเป่าผมแฟนนี่แหละ <laughs> นะมาค่อยๆไล่ตามมุมนะฮะ นะครับ ก็เป็นว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับกับคลิปติดกริปเทปนะครับนะฮะก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับนะกับช่องรถโฟล์คสายชิว DIY นะครับนะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับคลิปดีๆงาน DIY มีหลายแบบหลายสไตล์แต่ช่วงนี้เราอยู่กับ Surfskate ไปก่อนนะครับนะฮะเพราะเป็นกีฬา in trend ที่ทุกคนชอบเล่นเล่นแล้วต้องซ่อมเองเป็นครับจะได้ช่วยประหยัดนะครับนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ ฝากไว้ก่อนนะครับบ๊ายบายรถโฟล์คสายชิว
ดี ไอ วาย
โอเคครับ